สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะนายกเจอกันอีกแล้วนะคะ
บ สวัสดีครับคุณการ ครับ
วันนี้กันจะมาหานายกเนี่ยวันนี้มีเรื่องจะสอบถามในส่วนของพระเหรียญเกจิ
ครับผม ใช่เหรียญเกจิคณาจารย์
หนึ่งในเบญจภาคี
ถูกต้อง หนึ่งในเบญจยอดนิยม
แต่วันนี้กันเอาเหรียญธรรมดาสุดๆที่เรายังพอหาได้นะคะก็คือเหรียญ
ครับ ครับใช่ก็คือ ใช่ก็คือที่รู้กันเลย
ใช่อันนี้หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อ
<laughs> ใช่
เนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงลมดำ
กันบอกไว้ก่อนนะคะว่าเนื้อทองแดงจะทองแดงหรือไม่ทองแดงเดี๋ยวเราไปเช็คกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม แล้วก็อันนี้คือเหรียญเดิมๆที่ว่าหลวงพ่อคงเนี่ยสวยและเขามีเอกลักษณ์ก็คือสีของโลหะอย่างที่อย่างที่บรรดาเซียนเขานำมาไลฟ์โชว์กัน
สวย อ่ะฮะ อืม
ก็คือจริงๆมองสีโลหะเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วท่านในพระสวยนะ แล้วก็เหรียญที่เป็นมาตรฐานก็คือรุ่นนี้ที่มีการสอบถามกันเข้ามาเยอะคือขอบสตังกับขอบเรียบ
ใช่ค่ะ ขอบขอบเรียบ
ต่างกันยังไงต่างกันแบบไหนบล็อกเดียวกันไหมอะไรเงี้ยครับก็คือเราก็เลยถือโอกาสทางชมรมมา
อ่ะฮะ อ่า แต่แต่อันอันนี้อันนี้คือที่ที่เราบอกว่าเนื้อทองแดง
เฉลยไปเลย ใช่
แต่ถ้าที่เราเห็นทองแดงสมัยเนี้ยมันจะออกสีชมพู
ใช่ครับชมพูส้มเออใช่
อ่ะฮะ อันนั้นคือเหรียญ
ใช่คือเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคง
ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกจะมีเกจิไม่กี่องค์ที่เขาบอกว่าพระจะเป็นสีนี้
อือฮึ
ในเกจิดังก็จะมีหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิม
เพราะอ่าฮะ
อาจารย์ฟั่น
จานฟ้านแล้วก็หลวงพ่อคง
ใช่ครับคือเอกลักษณ์ของเขาเลยแล้วก็หลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐ
เนื้อเนื้อเนื้อก็จะไล่ๆกันคล้ายๆกัน
ครับ ใช่ครับคือที่บางเซียนออกมาบอกว่าดูสีก็รู้แล้วแบบเนี้ยสีปลอมไม่ได้
อ่าใช่ค่ะ
ครับคือมันออกมันม่วง <laughs> สีม่วงม่วง
ก็เป็นอ่า คือลักษณะลักษณะของสี
ครับใช่
ลักษณะของเหรียญ
เหรียญและผิวพระ
อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับเราศึกษาด้วย
ใช่ครับคืออย่างที่บอกว่าโลหะในแต่ละยุคเนาะแต่บางคนเขาบอกว่าเป็นเพราะเกิดจากการเสกด้วยอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อเสก
ใช่ค่ะ เก็บเก่าเก็บเก่า <laughs> เก็บเก่าเก็บเก่า
เออใช่หรือเก็บเก่าอะไรเงี้ยบางองค์มันก็มีสิทธิ์จะเป็นมัน
ใช่ค่ะ
เนื้อมันเยิ้มๆเนื้อกลับที่เขาเรียกโลหะกลับ เนื่องจากความเก่าของเหรียญเหรียญรุ่นนี้สองสี่แปดสี่
อืม
เนี่ยครับ แล้วเขาบอกเอกลักษณ์ของเหรียญเนาะเนี่ยครับคือเหรียญรุ่นนี้เขาจะมีเอกลักษณ์คือจมูกปลายจมูกเขาจะค่อนข้างจะจะแด่นแด่น
จะแด่น
เออจะแด่นหมดทุกองค์คือใช้ใช้เป็นคำว่าเป็นเอกลักษณ์เนี่ยปลายจมูกเขาจะแด่นแด่นใช่เออคือคือจะ
แด่น <laughs> ไม่ไม่ใช่เกิดจากการเก็บไม่ดี
ใช่ครับไม่ใช่เกิดจากการเก็บไม่ดีคือเอกลักษณ์เขาเลยเหมือนกันในแม่พิมพ์เขาเขาจะต้องเป็นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
คือเหรียญสวยๆแชมป์ๆในวงการทุกเหรียญเนี่ย
คือแต่จมูกจะแด่นมาก
ใช่ครับคือของเรานี่ก็อันนี้ก็คือถือว่าสวยแชมป์แล้วนะแต่ก็จมูกเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยครับแล้วก็ในผิวพระตัวลมดำหรือตัวอะไรตามที่ท่านศึกษามานะครับเขาจะเงา
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะไม่ชี้จุดตายให้ท่านดูแต่เราจะเป็นการศึกษาโดยรวม
ใช่ครับ ใช่ครับโดยรวมแต่คืออย่างที่บอกครับเอกลักษณ์ก็ ก็ชัดเจนในในพระหลวงพ่อคงอ่ะเนาะ
ค่ะตาตาเป็นตาคิ้วเป็นคิ้วปากเป็นปากนะ
คือก็ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้การลองอันนี้เข้า
ได้ค่ะเดี๋ยวนะ
ลองอีกเหรียญหนึ่งเผื่อสะท้อนน้อยหน่อยแฮ
อืมอันนี้สะท้อนมาก
ครับคือวันนี้ให้ เอฟ ซี ดูทั้งสองแบบทั้งขอบสตังค์และขอบเรียบอ่าอันนี้อันนี้สะท้อนน้อยหน่อยอันนี้ขอบเรียบครับ
อันนี้อันนี้ขอบอันนี้ขอบเรียบอันนี้ขอบเรียบ เนื้อจะต่างกับขอบสตังค์เหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับก็คือจริงๆอย่างที่บอกว่าถ้าถามผมว่าคนละแม่พิมพ์ไหมจริงๆแล้วมันก็ชัดเจน
น่าจะไม่ไม่น่าจะคน
<laughs> ชัดเจนตั้งแต่ขอบแล้วแหละเนาะ
ค่ะ
คือถ้าเราใช้คำนี้ก็คือเนี่ยครับและเอกลักษณ์ของพระปั๊มใน เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็น
ก็ก็ยังเป็นสไตล์พระปั๊มเนาะ
สไตล์พระปั๊มจะต้องมีให้เราเห็นแล้วก็เอกลักษณ์อย่างที่บอกครับคือ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญมาตรฐาน ในในยุคนั้นเลยนะก็คือ
อ๋อ
ก็คือประวัติชัดเจนมีการสร้างชัดเจนแล้วก็ทำโดยลงที่ว่ามาตรฐาน
มาตรฐาน
ครับก็จะมีเอกลักษณ์
สมัยสมัยนั้นน่าจะเป็นในลักษณะของการปั๊มพระ
ปั๊มพระแล้วก็วัสดุส่วนใหญ่จะนำเข้า
แต่ถ้าแต่ถ้าพวกที่ศึก ใช่พวกที่ศึกษาใหม่ๆเราเราต้องแยกให้ออกก่อนนะคะในส่วนของพระปั๊ม
ครับใช่ ใช่ครับ
กับพระไม่ปั๊มเนี่ยลักษณะมันต่างมากนะคะ
ใช่ครับ มันจะต่างกันเยอะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของตัวหนังสืออะไรพวกนี้ครับเนี่ยครับ เอกลักษณ์ตัวหนังสือขอบเหรียญ
เราดูเราดู อันนี้ขอบขอบเหรียญนะคะลักษณะ
ใช่ครับเนี่ยและรอยเชื่อมหูอันนี้เราจะเห็นสะเก็ด
อ่ะฮะ สะเก็ด
อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยครับการเชื่อมหูในยุคนั้นเชื่อมด้วยอะไร
เชื่อมหูอันนี้คือช่วงรอยต่อหูนะคะ
เนี่ยครับ รอยต่อหูเนี่ยครับหูเชื่อมเนี่ยครับ
เป็นรอยต่อ หู อันนี้คือห่วงเชื่อมเลย
<laughs> ห่วงเชื่อมเลยครับและลวดลวดที่ใช้ทำหูเนี่ย
ห่วงเชื่อม
ก็ก็มีเอกลักษณ์คือเขาจะเท่ากัน
อ๋อเอออันนี้อันนี้ห่วงเชื่อมนะคะเนี่ย
หมายถึงว่าในยุคนั้นส่วนใหญ่ใช่จะเป็นเบอร์เดียวโลหะจะเป็นเบอร์เดียวกันเส้นจะเท่าเท่ากัน
อันนี้ห่วงเชื่อม ค่ะ เส้นกันเท่ากัน
ครับใช่
อันนี้คือหลวงหลวงปู่หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อในอันนี้ห่วงเชื่อม
ใช่ครับ ห่วงเชื่อมเนี่ยแล้วดูห่วงก็คือ
อันนี้ห่วงเชื่อมห่วงนี่คือการเชื่อมเลย
ครับ
ลักษณะของห่วงเชื่อมเราเห็นยังไงคือห่วงเชื่อมแน่ๆ
ห่วงเชื่อมแน่ๆแล้วก็จะไม่ได้เรียบร้อยสวยงามเหมือนอย่างสมัยนี้เชื่อมนะครับเพราะว่าเราต้องนึกว่าในยุคนั้น
ใช่เลย มีมีมีพิมพ์ที่เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อที่เป็นห่วงในตัวไหมคะ
ห่วงในตัวก็จะมีเป็นเหรียญป่าตาลของผมก็จะเป็นองค์ดังในวงการอยู่อย่างที่บอกว่า
อ๋อ อ๋อนั่นเป็นป่าตาล
เราโชว์พระทองคำมาเยอะและของเราก็เป็นองค์ดังในวงการอยู่แต่
อือฮึ
เอฟ ซี ถามว่าอยากรู้เรื่องพวกนี้เรื่องเหรียญขอบสตังค์ขอบเรียบ
แบบว่าที่เราหาได้ยังพอหาได้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็เป็นเนื้อธรรมดา
ใช่
ทางชมติดต่อทางชมรมมาชมรมถามมีไหมเราก็บอกมีถ้าเรามีก็คือ
เราก็จะเอามานำนำมาให้ดูเพื่อเป็นการศึกษานะคะศึกษาร่วมกัน
เราก็ไม่กักอยู่แล้ว ครับศึกษาร่วมกันใช่แล้วก็อย่างที่บอกครับอันนี้คือเราเข้าพันเอ็กเนาะเราจะไม่เน้นตรงอื่น
เราก็ ใช่เราเราจะบอกแค่ว่าโดยรวมในการศึกษาว่าควรจะศึกษาแนวไหน
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะว่าลักษณะของเหรียญแต่ละปีแต่ละรุ่นแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันและใช่ถูก
และแต่ละอาจารย์ก็ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกันอีกอย่างที่บอกว่าบางคนบอกว่าสีอย่างเงี้ย
นะคะ
เกิดจากการปลุกเสกของหลวงพ่อก็มีคือ
อืมก็เป็นไปได้
คือเขาบอกว่าเสกจนแบบเหมือนกับเหรียญแดงจนเป็นลุงเออ
แดงเลยเออเอออาจจะอันนั้นอันนั้นก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ คือเป็นแต่มันเป็นจะเป็นเรื่องความเชื่อ
ใช่อันนี้อันนี้แล้วแล้วแต่
ครับ <laughs> ใช่แต่ทีนี้คือเรา
อาจารย์
เรามาตรงนี้เราต้องคุยกันถึงวิทยาศาสตร์เบื้องต้น
ค่ะ เราก็บวกสายมูเข้าไปนิดหน่อย
<laughs> ใช่ครับ แล้วก็เอกลักษณ์ก็อย่างที่บอกเนาะในพระปั๊ม
<laughs> อ่า นี่จมูกจมูก
ครับจมูกเนี่ยจมูกจะเป็นอย่างเงี้ยทุกเหรียญครับคือจะจะหาเหรียญเหรียญนี้ถือว่าแทบไม่เคยหยิบเลย
จมูก จมูกนะ
ผมก็แทบไม่เคยหยิบมาเลยนะครับ ก็คือเก็บไว้อย่างดีนะครับ ลมดูลม
ลมปาก
ครับทุกอย่างปากคาง
คาง
ครับ
ปาก
คือเขามีเอกลักษณ์ในพระแท้เนาะ
คาง
ก็คือครับเนี่ยครับคางคางก็จะมีเอกลักษณ์ใช่
คางก็เป็นคางเลย
ถ้าเป็นอีกบล็อกหนึ่งจะมีรอยรอยวนและจะมีขีดเกินขึ้นมาอีก
อ๋อก็แต่ละบล็อกก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกว่าอย่าเจาะจงศึกษาแค่บล็อกเดียวพอไม่เหมือนแล้วท่านคิดว่าของท่านปลอม
ใช่เพราะเราถึงไม่ชี้จุดตายเพราะว่าแต่ละบล็อกมันก็มีจุดตายของแต่ละบล็อก
ครับ ถูกต้อง ครับใช่คือมีเอกลักษณ์ของแต่ละบล็อกแต่ละแม่พิมพ์อยู่ที่ว่า
ใช่ค่ะ
จะหยิบมาเล่นกันหรือเปล่าแต่คือปัจจุบันเนี่ยมันก็มี พวก เราใช้คำว่ากลุ่มที่เขาเจาะจงเล่นเพื่อที่เพื่อเป็นมูลค่าอันนั้นก็คือเป็นวิถีของเขาเขาเล่นเพื่อที่เขาสึกเขาซื้อขายแบบเนี้ยเขาพอใจซื้อขายกันอยู่เท่านี้อะไรเงี้ยครับแต่เราอนุรักษ์ก็คืออนุรักษ์กันจริงๆ
ใช่ อ่าฮะ ใช่
ก็คือ
เราอนุรักษ์พระแท้ๆนะคะ
พระแท้ที่ทัน
พระแท้ทันยุค
ที่ทันยุคถึงยุคที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อ อะไรเงี้ยครับเนี่ยครับก็คือแต่จริงๆก็คือเอกลักษณ์ของพระแท้เนาะ
ค่ะ
คือ สิ่งที่ท่านจะทิ้งไม่ได้เลยคือพระเหรียญต้องมีรอยปั๊ม อย่างที่ผมบอกพระหล่อต้องมีคาบเบ้า
แต่ก็ต้องดูแต่ต้องดูอีกไหมคะนายกว่าแต่ละปีแต่ละละอาจารย์
ครับ ใช่แต่ละอาจารย์
แต่ละเกจิ
ถูกต้องอย่างที่ผมเรียนเสมอว่าถ้าเกิดเหรียญที่ปั๊ม ปั๊มลงมาตรฐานเราใช้คำว่าปั๊มโรงงานโรงงานมาตรฐาน
อือฮึ ใช่
จะมีเอกลักษณ์เป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเหรียญที่ไม่ได้ปั๊มลงมาตรฐานคือแบบเหมือนกับเหรียญพระเกจิบ้านนอกมีทั้งดังและไม่ดังลูกศิษย์รวยและลูกศิษย์ไม่รวย
อืม นะฮะ อ๋อก็จะอีกก็จะแยกกันอีกแบบหนึ่งถึงจะเป็นบล็อกคล้ายๆกันใกล้เคียงกันแต่เนื้อก็จะต่างกัน
ก็จะแยก แยกกันอีกแบบหนึ่ง ครับ ใช่ เนื้อจะต่างกันคือด้วยต้นทุนการสร้างและด้วยความกว้างขวางของลูกศิษย์
อ๋ออันนั้นอันนั้นก็จะไปอีกแนวหนึ่ง
ใช่ <laughs> ใช่คือถามว่ามีผลไหมมีผลนะครับ มีผลอย่างที่บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยลูกศิษย์ท่านก็อยู่ทั่วประเทศไทยเหมือนอย่างหลวงพ่อเดิมเนี่ยวัดอยู่ในป่าแต่ทำไมทำเหรียญได้ดีก็คือลูกศิษย์ท่านมีทั่วประเทศ
อ่าฮะ
คือท่านดังในยุคนั้นแล้วค
อืม ศรัทธา
รับเนี่ยแต่ออ่างก็จะมี แต่อันนี้คือเราเราซูมกันแบบให้ให้
ก็ ให้เห็นไปเลย
ให้เห็นรอยปั๊มกันไปเลย
เราก็จะได้ศึกษาเรียนรู้และเพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปอีกว่าเออพระปั๊มลักษณะของการปั๊มเหรียญแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่เนี่ยแล้วขอบเป็นกระด้ง
อืม
เหรียญรุ่นนี้จะขอบกระด้งนะครับขอบด้านหน้าเนี่ยจะขึ้นเป็นกระด้งเลย ก็คือเหมือนกับกระด้งที่เราที่เราตากของ
อ๋อมันก็จะขึ้นเป็นปีกขึ้นมา
จะจะไม่ได้เป็นเหลี่ยม ใช่ครับแล้วก็จะโค้งๆจะไม่เป็นเหลี่ยมเป็นสันเหมือนกับเหมือนกับเหรียญรุ่นอื่นทั่วไปอย่างที่บอกว่าหลวงพ่อคงเนี่ยเขามีเขามีขอบเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันคำว่าขอบสตังค์กับขอบเรียบเขาก็มีมีเอกลักษณ์ของเขา
อืม ขอบสตังค์ก็คือขอบสตังค์ใช่ไหมคะ
ขอบสตังค์จริงๆใช่ครับ
ก็เหมือนเหรียญเหมือนเหรียญบาทเรารุ่นสมัยก่อนใช่ไหมที่เป็นขอบหยักๆหยัก
ใช่ครับถูกต้องคำว่าขอบสตังค์บางคนไม่รู้ นึกว่าต้องเป็นรอยบ้างใหญ่ๆอันนั้นคือฟันเฟือง
อ๋อและจริง
<laughs> คือปัจจุบันตั้งใจให้เห็นเป็นฟันเฟืองเลยก็มีเยอะ
แต่จริงๆแล้วมันก็คือเหมือนใครเคยเห็นเหรียญโลเหรียญโลก
ครับ ใช่ครับเหรียญสตังค์เหมือนกับสตังค์สมัยก่อน
เอ่อแต่ตังสมัยก่อนเรา
ใช่ครับขอบสตังค์ก็คือเป็นฟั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 นก็เหมือนกับสตังค์ที่ปั๊มจากกระสาบ
อืม อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เหมือนฟันเฟืองบ้านเรา
ใช่ครับจะไม่ได้ อะไรมา ใช่จะไม่เหมือนฟันเฟืองเหมือนเครื่องจักรเหมือนสเตอร์รถอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ นี่นะคะขอบขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้เลยนะ
ครับใช่
อันนี้ขอบฝั่งนี้ชัด
ใช่ครับและก็อย่างที่บอกเหรียญพวกนี้ถ้าชัดข้างหนึ่งอีกข้างจะไม่ชัด
อืม
ปิ้นข้างหนึ่งอีกข้างจะไม่ปิ้นก็คือเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะเออตามหลักความจริงก็คือ
ว่าแต่การปั๊มแรงปั๊ม
ใช่
แรงถ่วง
ครับคือเนี่ยตัวนี้อย่าอย่าทิ้ง
เพราะเพราะเราจะใช้คนปั๊มเนาะ
ถูกต้อง
ตึงตึงตึงอ่ะ
ครับคือถ้าฝั่งนี้ชัดอีกฝั่งหนึ่งต้องต้องไม่ชัด
อ๋อเนี่ย
คือตามหลักเลยด้วย
ข้างข้างนี้จะชัด
ทุกทฤษฎีเหมือนกับการต่อโค้ดถ้าต่อโค้ดฝั่งนี้ลงลึกอีกฝั่งหนึ่งจะตื้น
ขึ้นขึ้นมาเป็นปีกเลย
ครับใช่เนี่ยครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของพระเก่าเนาะ
ค่ะ
ก็คือมันจะชัดเจน
เนื้อหาเนื้อเนื้อรายละเอียดเนื้อเหรียญก็เก่า
ครับเนื้อหา ครับ ใช่ครับเนื้อเหรียญเก่าเนี่ย
เนื้อเหรียญ
โอเคครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ อันนี้นะครับเหรียญเป็นขอบสตางค์นะครับก็เช็คมวลสารแล้วได้ทองแดงอยู่ที่
ครับ
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สังกะสี
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับท่านนายก
ก็อย่างที่บอกเนาะเหรียญรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์อย่างที่บอกถ้าเราสืบค้นจริงๆวัสดุอุปกรณ์ เขานำเข้ามาในยุคนั้นแล้วก็ของเมืองนอกเนี่ยอย่างที่เราบอกเลยมันสิ่งปลอมปนมันน้อย เนาะสิ่งปลอมปนมันน้อยแต่เอกลักษณ์ เราถามว่าเปอร์เซ็นต์ทองแดงเยอะขนาดนี้แต่เรามองไปเนี่ยแทบไม่มีสีทองแดงเลยนะปัจจุบัน
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีอะไรบอกเราเลยว่าเป็นทองแดง
ดำสนิทเลย
ก็อย่างที่บอกครับบางอย่างของปลอมยังทำไม่ได้เนาะคือทำปุ๊บเราจะดูรู้ครับมันไม่แห้งไม่ธรรมชาติมันไม่เงามันไม่ลุ้ง คือของแท้ผมยังยืนยันนะตรงนี้ว่าต่างกับของปลอมและยังสามารถ ดูกันได้ด้วยตา แล้วก็ พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์เพื่อความมั่นใจ
มั่นใจ
ครับเพราะต่างชาติเขาก็ให้ความยอมรับเราอยู่แล้วครับ
นะครับโอเคครับ
ครับผม คืออย่างบางคนบอกว่า
เก่า
บางทีมีแซวๆเอ๊ะเห็นเราโชว์พระทองคำว่าไม่เก่า ก็อย่างที่บอกถ้าเราโชว์เนื้อธรรมดา <laughs> มันก็เก่าครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราโชว์เนื้อธรรมดาบางทีมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่คนอื่นเขามาโชว์กัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เราอยากให้เห็นถึงความต่างแต่ชัดเจนมากกว่า เราก็เลยโชว์เป็นเนื้อทองคำซะส่วนใหญ่
อืม
เนี่ยครับ
เราจะให้รู้ได้ศึกษาเรียนรู้ไปไปด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ เนี่ยแล้วก็ตำหนิเล็กๆน้อยๆจุดกำหนดว่าเขาเขากำหนดว่าขอบเหรียญจะอยู่ประมาณไหนเขาใช้ไว้อะไรไว้แต่มันเคลื่อน
เออ ดูดูขอบดูขอบดูขอบ
ใช่ครับ <laughs> มันเคลื่อนทุกอย่างมันก็จะต้องมี เกินคือถ้ามันเคลื่อนจากตรงนั้นปุ๊บไอ้ทางนี้ก็จะต้องเกิน
ปิ้น
ใช่ปิ้นแต่อีกฝั่งหนึ่งจะขาด
อืม
คือมันก็อยู่ในหลักความเป็นจริงหมดอีกฝั่งเกินอีกฝั่งต้องขาดเป็นธรรมดา
สมัยก่อนทำเหรียญแต่ละเหรียญออกมาได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ <laughs> ไม่ธรรมดาครับโดยเฉพาะในยุคนั้นเราใช้คำว่าเนี่ยในยุคปีนั้นสองสี่แปดสอง สองสี่แปดสี่ สองสี่แปดหกแปดแปด
วิวิวัฒนาการยังไม่เหมือนสมัยนี้
ใช่ครับสมัยนั้นพูดง่ายๆเลย ทางเดินยังเป็นคันนากันใช่ไหมครับ
หัวแดงโล่เลยแหละ
<laughs> ใช่ครับทางเดินยังใช้คำว่าเป็นคันนาดีกว่านะครับแต่เหรียญมันก็จะมีจุดลึกจุดบางจุดตื้นจุดต่ำแต่เอกลักษณ์ของพระเหรียญที่เกิดจากการแกะพิมพ์ก็ต้องมีรอยรอยแกะให้เราเห็น
แต่แต่ได้ถ้าเป็นดูอย่างเงี้ยเหมือนยุคนี้จะทำได้ไม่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 แน่นอนดู
ครับ ไม่เหมือนแน่นอน ใช่ครับ <laughs> ครับความคลาสสิกมันเป็นความคลาสสิกที่เขาบอกว่ามันคลาสสิกโดยที่พระใหม่ไม่มี
ลักษณะของตัวหนังสือ
ครับคือมีหนักมีเบาเหมือนคนเขียนหนังสืออย่างเงี้ยครับ
ถ้าออกมาชัดเจน
ทุกอนูและคมสันเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมจัดสรรโดยเครื่องจักร
<laughs> อันนั้นเราการันตีได้เลยใช่ไหมนายก
<laughs> ใช่ ใช่ครับคืออย่างที่บอกครับ
เพราะว่าเราอย่างเราเห็นของแท้ๆเนี่ย
ใช่ครับ
เราการันตีว่าพระองค์นี้แท้แน่นอน
แท้แน่นอนคือถ้าถ้าอยู่ในมือท่านถ้าท่านได้ส่องจริงๆก็จะรู้
อืม อือฮึ
มันจะมีอะไรบอกท่านเลย แต่คือที่เราไม่เอามาชี้พิมพ์เนื่องจากพระไม่ได้มีแม่พิมพ์เดียว
ใช่
อย่างที่เราบอกว่าเราอยากจะชี้บอกท่านเหมือนกันแต่ทีนี้พระไม่ได้มีแม่พิมพ์เดียวถ้าเรามาชี้หมดสับสน
ใช่ค่ะเราจะมาดูว่าองค์นี้จุดตายอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าแต่ละแม่พิมพ์แต่ละบล็อก
ครับสับสน ใช่ <coughs> ถูก ใช่
มันก็แต่ละเนื้อก็ไม่เหมือนกันอีก
แต่ละเนื้อก็ไม่เหมือนกันบางรุ่นเขาทำบล็อกทองคำไว้เพื่อปั๊มทองคำเลยก็มีเพื่อเป็นการนำฤกษ์เอาฤกษ์เอาชัย
นะฮะ แล้วอย่างเอาทองคำมาปั๊มเนื้อทองแดงเนื้อเงินเนื้ออะไรเงี้ยมันก็จะ
<laughs> ใช่ ถูก ก็มีพอเหลือท้ายแล้วเอาบล็อกแตกไปแล้วก็ไปงัดเอาบล็อกทองคำออกมาปั๊มเนื้อทองแดงก็มี
ไอ้นี่ จุดตำหนิมันก็จะเคลื่อนไปเรื่อย
ครับ เคลื่อนไปเรื่อยแต่คือเป้าหมายของการทำพระก็คือทำให้มันได้ครบตามที่เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาเงินไปสร้างอะไร
ๆใช่ ทางเราก็เลยไม่แนะนำให้ดูจุดตายเราก็มาศึกษาพื้นฐานกันก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับพื้นฐานเบื้องต้นนะเป็นว่าเป็นภูมิคุ้มกันเนาะ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันให้ท่านแต่อย่างที่บอกครับเนื้อธรรมดาพระเราก็มีไม่น้อยเพราะว่าเราอยู่ในวงการ
อืม เราก็อยู่ในวงการมานานเนาะ
<laughs> ใช่ครับและ
สะสมเก็บสะสมสะสมกันมาโดนมาไม่ใช่น้อย
ใช่ครับ <laughs> ใช่คือบางคนเนี่ยมีโดนจนเป็นประสบการณ์
ใช่
คือโดนและจนเข็ดจนจำจนเป็นภูมิคุ้มกันพระพระปลอมไปในตัว
ค่ะประกวดพระเครื่องครั้งที่หกของทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ด้วยนะคะห่างหายมาสองปี
ประกวด ครับ ครับ
กันฝากด้วยนะคะ
ครับ
ที่ราชภัฏค่ะตึกพุทธวิไลวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะคะเจอกันเจอท่านนายก
ครับผม
ถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามทางเราได้นะคะ
ครับเตรียมคัดพระกันเลย
เบอร์
<laughs> เนาะเตรียมคัดพระกันไว้เลย
<laughs> ใกล้ถึงแล้วนะคะอีก สามสี่ อาทิตย์ใกล้ถึงแล้ว
ห่างหายกันไปสองปี
ใช่
ครับ
ถ้ายังไงฝากฝากด้วยนะคะงานชมรมถ้าไงฝากเชิญเชิญพวกพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะวันที่สิบ
ครับ พบกันในวันงานเนาะด้วยความคิดถึงทุกท่านมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้
ค่ะ ค่ะ เหงาเหงาก็มามาหากัน
ครับ โดยการต้อนรับระบบพี่น้องเราเคยเป็นยังไงเราเราเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ เราอยู่เหมือนเดิม <laughs> โทรมาสอบถามติดต่อรายละเอียดได้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ให้ทางข้างล่างนี้นะคะ
เหมือนเดิมสำหรับทุกๆท่านครับ ครับผมได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ